เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุณเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาดาที่เพลินกว่าไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มในกวางขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุก,ทกวัน แต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มี ความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม